ลูกว้ายสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ซาฟารีเวิลด์ค่ะ น้องพูดกระดูด้วย น้องดิ ตกใจ อากาศมันร้อนอะเนาะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปที่ลานนกแก้วมาคอค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีมากกว่า 200 ตัวเลย แล้วก็เป็นโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดนะคะ ก็คือเป็นโซนไฮไลท์ที่พอเรามาถึงเนี่ยเราจะต้องแวะถ่ายรูปกับน้องนกแก้วก่อนที่จะเข้าไปนั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดินเข้ามาไม่เท่าไหร่ก็จะเจอกับน้องนกแก้วแล้วนะคะ น่ารักมากเลย เยอะมาก สีสันสดใสมาก เราจะสั่งเป็นตัวนี้ก็คือเป็นไอศครีมโยเกิร์ต เป็น mango กับสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟกันนะคะทุกคนแน่นอนว่าสิ่งที่พลาดไม่ได้เวลามาสวนสัตว์ก็คือยีราฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องยีราฟกันค่ะ อร่อยไหมครับ อาหารที่เราได้มานะคะ ก็คือจะมีกล้วยกับแครอทนะคะ อ่ะ โอ๊ยกินเร็วจังอ่ะ เขาบอกว่าให้หนูไปอยู่ตรงกลาง แล้วให้น้องยีราฟเข้ามาหาหนูตรงกลาง โอเค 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 อย่าขอโอ้โหน้ำลาย โอเค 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 ว้ายน้ำลาย ได้รูปไหมน่าจะเป็นรูปที่หน้าหนูแบบว่า สวัสดีจ้า อุ้ยใกล้มากเลย ว้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้อง Walrus ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนเห็นน้องตัวเล็กไหมน้องคือ Walrus ตัวแรกที่เกิดในอาเซียนนะคะ ชื่อน้อง New Normal น้องปรบมือให้ด้วย น้องกินปลาบ๊ายบาย จุ๊บ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะมาถ่ายที่สตูดิโอกลางแจ้งกับนกแก้วกันค่ะ โอเคค่ะ
เหยียบถอยหลังอีกนิดแล้วนั่งไขว่ห้างเลย
<laughs> นั่งใครคะ
นะคะหนักนิดนึงนะ
ว้าว
งอแขนนิดนึงโอเค ยืดยืดยืดหลังตรงๆแขนข้างหลัง
เป็นเครื่องประดับใหม่นะคะ น้องเป็นแบบอ c เซสซอรีว้ายอย่าเดินอย่าเดิน น้องกินเปีย ตัวเนี้ยตัวสีขาวอะดูแบบว่าไม่ค่อยชอบหนูเท่าไหร่เลยน้องจิกหัวหนู สวัสดีค่ะ
รูปเล่นได้นะคะ
โอ้
เขาชอบให้เล่นด้วย
ชอบไม่เล่นด้วยยังจิกหัวเขาอยู่เลยอะรักกันแล้วเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เขาอ้อนเขาอยากให้เล่นด้วย
อ๋อที่ร้องคืออยากให้จับเหรอ ทุกคนคะคือเราเป็นสาวกนกฮูกมากเพราะว่าเราชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมแล้วคือน้องก็คือแบบเหมือน import ออกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะนกฮูก
สวมมือซ้ายเลยค่ะสุดถุงมือเลยนะคะ
ว้าวต้องพูดภาษาอังกฤษกับน้องด้วยนะคะ น้องฟังไทยไม่รู้เรื่องนะคะน้องมาจากสเปน
ค้างไว้เลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Egg World ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ไข่แล้วก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับนกด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ คือเขาจะบอกวิธีการในการเพาะพันธุ์ไข่ของนกนะคะอันดับแรกก็คือจะเป็นห้องเตรียมไข่ค่ะอันนี้เขาก็จำลองมาให้เราได้ดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปให้อาหารคาปิบาร่าค่ะ
Capibara, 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 capibara.
เพิ่งเคยเห็นใกล้ๆเนี่ยน้องกำลังเป็นเซเลบในตอนนี้เลยก็คือน้องคาปิบาร่านะคะเป็นหนูแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่มากซึ่งตัวใหญ่จริงๆน้องอาจจะไม่ค่อยเหมือนหนูเท่าไหร่แต่ว่าน้องก็ฟันเหมือนหนูนะเป็นแบบฟันแท้อะไรอย่างเงี้ย อีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนึง ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปให้อาหารเสือกันค่ะ ไปค่ะทุกคนรถออกแล้วตื่นเต้น เรากำลังจะเข้าไปในซาฟารีพาร์คนะคะซึ่งจะใช้เวลาประมาณ40 นาทีค่ะคือในโซนนี้เนี่ยเราสามารถเอารถยนต์ส่วนตัวเข้าไปได้ด้วยแต่ว่าจะไม่สามารถป้อนอาหารได้นะคะก็คืออันนี้เราซื้อเป็นแบบเข้าไปเพื่อป้อนอาหารเสือด้วยนะคะแล้วก็จะเข้าไปชมใน park ด้วย โอ้ my god โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้ขอโทษผิดรู <laughs> ดีอะทุกคนคือแบบเสือเข้ามาใกล้มากแต่ว่าก็ต้องระวังนะคะ น้องแบบมันร้อนเหลือเกิน ตอนนี้นะคะแล้วก็เข้ามาอยู่ใน stadium เพื่อดูโชว์โลมากันแล้วนะคะ อยู่ใกล้เรามากเลย
Dance to the music, yeah.
เริ่มแล้วค่ะทุกคนน้องน่ารักมาก
Put your hands in the air, yeah. Jump up and down and spin yourself around. Dance to the music,
น้องเลี้ยงลูกบอลได้ดีกว่าหนูอีกอะ
And stomp your feet.
เราจะไปถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับน้องโลมานะคะ
And shout out loud.
ไปค่ะเราไปล่องเรือกันดีกว่าค่ะทุกคนมองไปข้างหน้าก็คือ ว้าย เราก็คือไปกันอย่างเนิบๆช้าๆไปเรื่อยๆ เย้หมดรอบแล้วนะคะไปค่ะลูก ฮึบจ้ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเลี้ยงอาหารนกด้วยโคนไอศครีมกันค่ะนกเยอะมากๆเลยเข้าไปกันค่ะ คือน้องนกกินหรูมากนะคะเป็นแบบโอมากาเสะไหมคะ อร่อยไหมคะ เอ้า น้องทำองุ่นร่วงเอ้าร่วงอีก ว้ายมันโยนทุกอย่างทิ้งอะแล้วมันก็จะเลือกกินแต่ของที่ตัวเองชอบ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วโอ้โหเละเทะมากเรียบร้อยแล้วนะคะกับการให้อาหารน้องนกก็คือทิ้งร่องรอยไว้บนตัวเต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารอูฐกันนะคะทุกคน โอ้ย โอเคเลยทุกคนใจเย็นๆทุกคนต้องใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Animal Cafe นั่นเองค่ะ จะบอกว่าคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็คือเขา decorate ได้แบบน่ารักมาก ตกแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ว่าจะมีรูปสัตว์อะไรบ้างน่ารักขนาดไหน ตามมาดูเลยค่ะ โอ้ ว้าว เนื้อเค้กนุ่มมาก ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในโซนลีมูเลียนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะรวมแบบว่าตระกูลลิงแล้วก็ลีเมอร์ค่ะ ซึ่งอย่างที่เห็นเลยอยู่บนหัวเรานั่นเองค่ะทุกคน เรากำลังจะไปส่งน้องยีราฟกลับบ้านกันค่ะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะคะ ก็คือจะได้เวลากลับบ้านของน้องๆแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถกันค่ะ โอ้ ทุกคนดู ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริป Safari World ในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน สนุก enjoy กันไหมคะ ได้เจอสัตว์หลากหลายชนิด ได้ดูโชว์สุดน่ารักกันด้วย แล้วก็ได้ให้อาหารสัตว์แบบ Exclusive ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
I found my home in the jungle.